คุณกำลังฟัง Better Health Better Life Podcast เรื่องราวสาระด้านสุขภาพ เพื่อช่วยให้คุณสุขทั้งกายสบายทั้งใจ โดยวิทยาลัยเซนต์หลุยส์วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน Better Health Better Life วันนี้พบกับดิฉัน อาจารย์สุวรรลีสัตยาพิธาน อาจารย์ประจำคณะจิตวิทยาวิทยาลัยเซนต์หลุย วันนี้จะมาชวนพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับ 3 เทคนิคเพิ่มความสุขในการทำงานด้วยจิตวิทยาเชิงบวก การมีความสุขเป็นสิ่งที่มีความสำคัญของคนส่วนใหญ่ค่ะ และความสุขถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ผู้คนในสังคมส่วนใหญ่นั้นได้ให้คุณค่า ความรู้สึกมีความสุขจึงเป็นประสบการณ์พื้นฐานทางบวกของมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ ท่ามกลางแนวคิดการค้นหาความสุขมากมาย จึงเกิดคำถามที่หลายๆคนให้ความสนใจร่วมกันขึ้นมาคือ แล้วความสุขในการทำงานมันคืออะไร และสำคัญอย่างไร เพราะความสุขในการทำงานเป็นสิ่งที่มนุษย์มีความปรารถนานะคะ แล้วก็ต่างที่จะพยายามแสวงหาร่วมกัน ที่สำคัญการทำงานเป็นกิจกรรมที่คนเราต้องใช้เวลาถึง1ใน3ของชีวิตกันเลยทีเดียวนะคะ ความสุขในการทำงานอาจจะนิยามอย่างนี้ได้ค่ะความสุขในการทำงานคือการรับรู้ทางอารมณ์ของพนักงานในทางที่ดีต่อภารกิจที่ได้รับมอบหมาย สามารถเกิดได้จากหลากหลายปัจจัยเช่น การได้รับการยอมรับ ความมั่นคง ความก้าวหน้า บรรยากาศในการทำงานที่เป็นมิตรและอบอุ่น เพื่อนร่วมงานที่ดี หรือหัวหน้างานที่มีเมตตา ตลอดจนผลประโยชน์ที่ได้รับตอบแทน ดังนั้นความสุขในการทำงานจึงมีนิยามที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับการให้ความหมาย คุณค่า และความสำคัญของแต่ละบุคคล มีผลการวิจัยนะคะ จาก University of Warwick ประเทศอังกฤษพบว่า พนักงานที่มีความสุขในการทำงานจะมีผลการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นถึง 12% เมื่อเปรียบเทียบกับพนักงานที่ไม่มีความสุขในการทำงาน โดยพบว่าคนที่มีความสุขในการทำงาน จะมีความคิดสร้างสรรค์ มีประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มมากขึ้น และมีส่วนร่วมในการทำงานมากขึ้นด้วย นอกจากนี้นะคะ คนที่มีความสุขในการทำงานนั้น ยังมีแนวโน้มที่จะมีสุขภาพร่างกายที่ดีด้วย ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ วันนี้อยากจะให้ลองมารับฟังเทคนิคนะคะ มุมมองของจิตวิทยาเชิงบวกที่น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ก่อนอื่นต้องขอเกริ่นนำนิดนึงก่อนนะคะว่า จิตวิทยาเชิงบวกเนี่ยเป็นแนวคิดที่มุ่งเน้นศึกษาบ่มเพาะในเรื่องของความแข็งแกร่ง ความสำคัญตลอดจนความจำเป็นในการดำรงชีวิตของบุคคลและสังคมอย่างเติมเต็ม ให้มนุษย์เนี่ยมีความสมบูรณ์และได้รับประสบการณ์ที่ดีมีคุณค่า ตามที่ศาสตราจารย์มาร์ตินเซลิกแมนได้เคยกล่าวถึงนิยามของชีวิตที่ดีว่า เป็นการใช้ความเข้มแข็งที่ไม่เหมือนใครของคุณในทุกๆวัน ในการสร้างความสุขที่แท้จริงและความพอใจที่ล้นเหลือ โดยเทคนิคในการสร้างความสุขในการทำงานที่อยากจะขอนำมาแบ่งปันกับทุกท่านในวันนี้นะคะ จะขอนำเอาพื้นฐานจากแนวคิดของจิตวิทยาเชิงบวกมาประยุกต์ใช้นะคะ โดยเทคนิคทั้ง 3 เทคนิคที่จะพูดถึงในวันนี้ได้แก่ เทคนิคแรกนะคะ เทคนิคที่ 1 การพัฒนาจุดแข็งของตนเอง เนื่องด้วยจิตวิทยาเชิงบวกเป็นแขนงหนึ่งในศาสตร์ทางจิตวิทยาที่พยายามแสวงหาองค์ความรู้ เพื่อเสริมสร้างอัจฉริยภาพด้วยการยึดเอาจุดแข็งของบุคคล มาเป็นศูนย์กลางในการพัฒนานะคะ คนเราหลายคนเนี่ยมักมัวแต่ไปมุ่งที่จะปรับลดจุดอ่อนของตนเอง ซึ่งไม่ได้หมายความว่าแนวคิดนี้ไม่ดีนะคะ แต่แค่อยากจะลองให้ทุกท่านเนี่ยได้ปรับมุมมองบางอย่างเพิ่มเติม คือเปลี่ยนจากการมองหาข้อด้อยข้อเสียในตนเอง มาเป็นการมุ่งเน้นให้ความสำคัญ และพัฒนาไปที่จุดแข็งหรือข้อดีในตัวเองแทน ซึ่งถือได้ว่าเป็นการปรับความคิด จากการมองหาสิ่งที่เป็นลบมาเป็นบวกแทน แถมยังเป็นการกระตุ้นให้เกิดกำลังใจในการพัฒนาตนเองได้ง่ายกว่า การที่เราจะพยายามกลบจุดอ่อนตัวเองนะคะ เทคนิคที่2นะคะที่อยากจะมาร่วมแบ่งปันนะคะ คือการปรับความคิดให้เป็นบวก การปรับความคิดให้เป็นบวกในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นการมองโลกแบบโลกสวยนะคะ แต่การปรับความคิดให้เป็นบวกในที่นี้ คือการที่เรามีมุมมองต่อสิ่งต่างๆ ด้วยความคิดที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง โดยพิจารณาทั้งแง่มุมที่เป็นบวกและเป็นลบ หรือพิจารณาในหลายๆ แง่มุม สิ่งหนึ่งนะคะที่ถือได้ว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญตามแนวคิดของจิตวิทยาเชิงบวก คือเรื่องของอารมณ์เชิงบวกค่ะ อารมณ์เชิงบวกเป็นความรู้สึกและอารมณ์ที่เกิดจากการรับรู้ที่ผ่านกระบวนการคิดและประสบการณ์ที่ส่งผลดี และเพิ่มความรู้สึกที่มีคุณค่าให้แก่บุคคล เช่น ความหวัง การมองโลกในแง่ดี และความสุข ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยที่จะช่วยส่งเสริมให้บุคคลมีความคิดที่เป็นบวกขึ้นได้ และเทคนิคที่3นะคะ เทคนิคสุดท้ายของวันนี้ที่อยากจะขอนำมาแบ่งปันนะคะ คือการกำหนดเป้าหมายในชีวิต การตั้งเป้าหมายจะช่วยให้บุคคลรับรู้ถึงความต้องการของตน และมีแรงจูงใจในการกระทำสิ่งต่างๆ ให้บรรลุเป้าหมาย ซึ่งทางจิตวิทยานะคะ มีความเชื่อว่าความคิดและแรงจูงใจ มีอิทธิพลสำคัญในการที่ทำให้เกิดพฤติกรรมต่างๆขึ้นมา และลักษณะเป้าหมายที่ดีนั้น ควรจะต้องเป็นเป้าหมายที่มีความท้าทายในระดับหนึ่งค่ะ ซึ่งความท้าทายที่ว่านี้หมายความว่าจะต้องเป็นเป้าหมายที่ไม่ง่ายจนเกินไป หรือไม่ยากจนเกินไปที่จะทำให้เกิดขึ้นจริงได้ เพราะถ้าเป้าหมายนั้นง่ายจนเกินไป คนก็จะรู้สึกไม่ท้าทาย แต่ถ้าหากว่าเป้าหมายนั้นยากเกินไปจนไม่สามารถที่จะบรรลุความสำเร็จได้ ก็จะทำให้คนเกิดความรู้สึกท้อแท้ หมดกำลังใจจนอาจจะล้มเลิกเป้าหมายนั้นไปในที่สุด เพราะฉะนั้นเป้าหมายที่ดีควรจะมีความยากในระดับกลางค่ะ เพื่อกระตุ้นให้คนเกิดความพยายาม ท้าทายความสามารถของตนเองในระดับหนึ่งนั่นเอง กล่าวโดยสรุปนะคะ จิตวิทยาเชิงบวก เป็นวิชาหนึ่งของจิตวิทยาที่นำกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาใช้ในการแสวงหาความรู้ เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของบุคคล ให้มีความสมบูรณ์และสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นหลักการหรือเทคนิคการสร้างความสุขด้วยตนเองด้วยจิตวิทยาเชิงบวก โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจึงจะมุ่งเน้นและให้ความสำคัญเรื่องของวิธีการปรับความคิด ที่มีทัศนคติและมุมมองเป็นเชิงบวกนะคะ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาและเปลี่ยนแปลงที่ตัวบุคคล ทางดิฉันมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังน่าจะได้รับสาระความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับจิตวิทยาเชิงบวก ไม่มากก็น้อย และลองนำเอาเทคนิคทั้ง 3 เทคนิคที่ได้รับฟังกันไปในวันนี้ ไปลองปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรากันดูนะคะ ขอส่งความปรารถนาดีให้ท่านได้ประสบพบกับความสุขในรูปแบบของตนเองนะคะ ท่านผู้ฟังคะ สุขภาพกายที่ดี ส่งผลให้สุขภาพใจเป็นสุข ติดตามรายการ Better Health Better Life จากวิทยาลัยเซนต์หลุยส์ได้ใหม่ในทุกวันศุกร์นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
วิทยาลัยเซนต์หลุยส์วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ เปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 02 675 5304 สุขทั้งกายสบายทั้งใจในทุกๆวัน